มีการเคลื่อนไหวนะครับ ตึงว่าแล้วนะ ลุงศรี เอาข้ามป่าตึงวันนี่ โอ้ หมอกงามอยู่
บ่ได้ไกลนะ
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ วันนี้ปาทีมงาน FC นะครับ มาลุยกั๋นมาปักเบ็ดนะครับ เน่อ เฮาอยู่ตี้แม่น้ำเพือนะครับ ช่วงนี้น้ำก่ำลังขึ้นนะครับ เฮาจะลองใส่แมงวันผ่อ ปักแมงวันผ่อนะครับ ว่ามันจะเป๋นจะไดพ่องนะครับ นี่โซนหมู่นี้เฮาก็เกยมากั๋นมันนะครับ นี่นะครับ อันนี้แดดอ่อนๆ นะครับ แต่ว่าถ้าบ่มีแดดนี่จะม่วน ใส่เขียดแมงวันนี่ต้องบ่มีแดดนะครับ ถ้าแดดแฮงลงไปเนี่ยเขียดจะต๋าย เดี๋ยวมาแวะผ่อเปิ้นอันยกยอครับ หรือดกจ๋ำบ้านเฮานะครับ หรือยกสะดุ้งเนาะนะครับ เอามาอายกล้องให้เหมาะ <laughs> เอากล้องมาส่องบ่ได้นี่ บ่ค่อยได้นะครับ ป๋านี่ธรรมดาถ้ามันจะล่องจะขึ้นเนี่ยครับ มันต้องมาคืนนะครับ มันถึงจะม่วนนะครับ นี่ก็เป๋นป๋าน้อยนะครับ ป๋าขาวป๊อก ป๋าขะแยงนะครับเนาะ ป๋ากดน้อย <laughs> ก็บ่แน่ใจ๋ <laughs> ครับ ช่วงนี้เปิ้นก็มาเซาะดกจ๋ำกั๋นนะครับ เอา แหมรอบ โอ้ ค่ะ ได้เนาะ น้องมาคืนหน่อยเนาะ เออ ครับ พอดีก็มากั๋นหลายคนนะครับ เดี๋ยวก่ำลังไปเซาะตี้เซาะตางปักเบ็ดกั๋นอยู่นะครับ เฮาจะลุยกั๋นในวันนี้แหละครับ เราค่อยติดตามนะครับ เหมือนจะมีแดดก็มีอยู่เนาะ เออ ยินดีต้อนรับนะครับ น้องเกมเขานะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่องหยังก็ ช่องหยังก็ เปิ้นไหม ฮะ ช่องหยังก็
ใจ๋มันหุมครับ
ใจ๋มันหุม อ๋อ <laughs> ลุงศรี ใจ๋มันหุมเนอะ <laughs> ช่องทางยูทูบเดี๋ยวเปิ้นก่ำลังจะทำนะครับ แล้วคอยติดตามน้องเขาเนอะนะครับ รับรอง นี่ครับ ก็อยู่กั๋นห้างนะครับ เดี๋ยวครับ ม่วนแน่วันนี้ครับ ใจ๋มันหุมนะครับ <laughs> นี่ก่ำลังวางแผน โอ้ ยินดีต้อนรับครับ แฝดสยาม น้องแดงกับน้องเด่น <laughs> มาลุยด้วยกั๋นวันนี้ เอาหมานๆ เนอะ ตี๋เหมาะขนาด <laughs> วันนี้มาลุยเชียงรุ่ง เออ ตี๋เหมาะครับ แต่ป๋าจะไม่มี ผมว่าเอากำ ในน้ำมีป๋านะครับเนาะ น้ำเพือกำลังล้น โอเคครับ เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ ครับ อันนี้เขาจะเริ่มวางเบ็ดกั๋นแล้วนะครับ น้ำนักครับปี๋นี้ อุดมสมบูรณ์ ดูจะท่วมซ้ำครับ วันนี้ขอไปตวยลุงศรีก่อนนะครับ
ใส่โลด ใส่โลด
จัดไป ใส่ในวันเนี้ย ยังไง เวียงเชียงรุ่งก็จะ รถไฟก็จะมาแล้วนะครับ นี่เป๋นตี้เวนคืนหมดนะครับ นี่ ตี้ตรงนี้นะครับ แนวเวนคืนรถไฟนะครับ เหมาะอยู่ ตะกี้ไปโซนห้วยหมากเอียกมานะครับ น้ำท่วม <laughs> เข้าได้ก็ออกบ่ได้บึด นั่น
ก็มันไปจังได๋เหรอ
ขี้เกียว
อี
นะครับ ก็
ก็อี
แล้วก็ปักไว้ตังบนล่ะ ป๋าเข้มสวก <laughs> เดี๋ยวก็มีล้อกอครับอีก
เออ ป๋ามันตึงโดด
ใส่เมื่อวันนี้มันหันชัดเลยนะครับ น้ำมันขึ้น ต้องใส่น้ำตี้มันตึกนะครับ เอาลอยหมกสักแอว
สุภาษิตเขาว่าน้ำขึ้น
ให้รีบตัก <laughs> ปลาตายน้ำตื้นนี่เนาะ <laughs> เบ็ดยาวเลยลุงเนี่ยเอามา
ก็เบ็ดตะวานะกะ
อ๋อ 147
ใช่
ขอเบอร์ 15
15
สาย 12
สอง
ครับ หน่อยนึงจะใส่เบ็ดยากเนอะ เดี๋ยวนี้รถไฟไก๋ไปไก๋มาเนี่ย ป๋ามันกั๋ว
บ่ได้แล้ว เสถียร
เนาะ ต้องหากิ๋นตางอื่น
มันเสถียร
อ่ะ ปักไปเรื่อยๆ เต้าใดลุงวะนี่
60
60
คืนแล้ว 61
หายไปหลัง
ใช่
<laughs> เหลือ 60 เอ้า นะครับ ทางจ้องได้เบ็ดนะครับ ใส่นะครับ ช่วงน้ำขึ้นน้ำมานี่นะครับ โอเคครับ ใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ ใส่เมื่อวันพ่องกับนี่ครับ จะได้หันชัดๆ นะครับ เวลาป๋ากิ๋นนะครับ ใผอยากได้ตี้ก็มานะครับ <laughs> ซื้อตี้อันไว้แป๋งอันหยังก็ ปั๊มน้ำมัน <laughs> ไว้รถไฟเติม <laughs> กับอันแป๋งร้านปะยาง
ปะยางรถไฟ
เออ ปะยางรถไฟ ปั๊มน้ำมันด้วย <laughs> เวลาเอาเหยื่อนะครับ จุ่มประมาณนี้นะครับนะ สักเอวมันก็พอแล้วนะครับ ย่างไปย่างมาจะถึงสหกรณ์ละ <laughs> สหกรณ์เวียงชัย สาขาเมืองเชียงรุ่ง นี่ดีอย่างนะครับ เฮาใส่ คือเฮาใส่เส้นเดียวเลยนะครับ ยาวโอ้น ง่าย จ๋ำง่าย แต่นี่ตัดเข้านี่หน่อย เบ็ดเหลือประมาณ 10 หลัง ถ้าใส่หื้อมันได้ธรรมชาตินักตี้สุดนะครับ หย่อนลงไปมันดิ้นได้ก็แข็ง ต้องเวกต้องอย่างมันนะครับ เพราะมัน นี่มันใส่ง่าย ปี๋นี้ <coughs> ปูนักนะครับ น้ำปูคงจะบ่แปงนะครับ อุ้ย นี่หลังสุดท้ายนะครับ 60 หลัง เดี๋ยวขากลับเผื่อได้ติดไม้ติดมือ ปลามันๆ ไปขังไว้ผมนะครับ ถึงว่านะ ขาปิ๊ก ติดไม้ติดมือไปขังหมานก่อน โอ้ย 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 นี่โอ้ย ลากคอมันมา ไหนว่าไม่ป่าลุง
เฮ้ยก่อน
<laughs> เริ่มแล้วเด้อ เด่น
โอ้ย แล้ว
เอามา มันครับ ตีไม้ม่วงไม้
ลูกอ้วนเหรอ
เออ ไม้ไม้ครับ
เจอยังจะคืนเนี่ยนะ
เอาละครับ นับหนึ่งละ เน็ต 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 โอ้ ลุง เอาตัวหน้าตัวตาเนี่ย เอา เอา โอ้ กำลังให้
เอ้ยก่อน
เอาละเด่นเอ้ย เออ เออ ตัวมัน ตัวมัน
ตกมือไหลเหรอ
ตัวละ เอาละครับ ใส่หนึ่งวัน ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ
นี่ตีตัวนี้ โอ้ นักแกห้อง
จะได้เอาปลานักอยู่นี่ลุง
รู้ไปแล้ว มันบักกามได้เนาะ
กลับไปแต่ ช่วงนี้ก็เน้นเป็นเขียดนะครับ ใส่เด้อ ปลากัดบ่ได้นะครับ ปลากัดปลาสะเด็ดปากมันหวาน ใครมาเล่นน้ำนี้ เจ้า อี <laughs> ถ้าไปเขียด ใครมาเล่นน้ำนี้ อาบ่าย ตวบ ขึ้น มีการเคลื่อนไหวนะครับ ถึงว่าแล้วนะ ลุงศรี เอาข้ามป่าถึงวันนี้ โอ้ หมวกงามอยู่
เลยไกลอะ
หมวกงามอยู่ หมวกงามอยู่
มันอยู่ไกลอะ
ลุ้นกันไปยาวๆ ครับ นะ ดูไซโก้ ดู 15
พรุ่งนี้วันนี้มะรืนนี้ก็บอกไปกันเนาะ เนาะ นี่บูตี้
เอ้ย
หนักเลย
มีการเคลื่อนไหวแล้วครับ
โอ้โห มึงจะกลืนนะ สำรองไม่ได้เอามานะ
โอ้ นี่เป็นสำรองตัวสักคำ
ใช่ เรานึกว่ามันไม่ใช่นะไง
เออ สุดยอด
เออ
โชว์ติ๊กๆ อะ
เด่นใจมันดี เอาตีมันก็สนกันหมอเนอะ
เนาะ ได้อยู่
ใช่
ได้เนาะ
จอบเนี่ย
กำลังมาหา โอ้ พอแล้วครับ ป๋ามันจอบ
ว้าว
ดู มันมาโทษขอมันได้เนอะนี่นะ
ว้า
ไปวะละ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รอบหน้า
ขอนี่ก็ได้หมูจักจ๋ำ ปลาใหญ่กินใจนี่รู้ ใจดีเนาะ
นี่ แล้วครับ โอ้ ตอนเจ๊าไม่วันเนี่ย ตัวน้อยๆ รุ่นน้อยๆ อยู่นะครับ โอ้ย แรงๆ มาเหมือนกัน การเคลื่อนไหวนะครับ สุดยอดครับ เก็บทรงบ่อยู่
อันนี้ไม่ได้
ตัดเลยเนาะ
ต้องเอาเขี้ยวขบ
เขี้ยวขบ จะได้ก็ฝาก FC เข้าไปผ่อด้วยนะครับเนอะ เก็บบรรยากาศ
เขี้ยวขบ
ตอนที่เก็บปลา อย่างเดียว ทางช่องติ๊กต็อกนะครับ ชีวิตคนบ้านนอก ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เนี่ย แงะกันเล่นๆ ไป สนุกสนานนะครับ
เดี๋ยวนะ
เออ ไปเหรอ
มันมา
กำลังมาเนาะ ใจเย็น ใจเย็น
ลอยอยู่เว้ย ลอยอยู่ป่ะ ไปทางไหน ไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ขำ
โอ้ พอได้ปนครับ
มาหมอ
ลื่นนะหมอ
โอ้
ถ้ามันลื่นอย่าไปในตัดสายนะ ตัดเอาครบ โอ้ เขี้ยวจะดีลูก ดู หมูสักคน
สุดยอดเลย
ขนลุกสู้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เขาได้เก็บไม้ใส่แมงวันกันในลุงเนาะ หัน เอาเหมาะ หัน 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 ถึงว่าแล้วนะ มันหมานเนาะ
เอา เอา ก็เอา
เอา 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 เอา
ลื่น
ลื่นเหมาะ
โอ้ หลุนนี่มัน
มันเกือบเป็นแป้เนาะ
ใช่ ถ้ามันใหญ่
เออ ต้องใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะลื่น เอาเบ็ด เอาเบ็ดก็จะไหลหลัง เป็นว่า นี่สำรองติดอยู่ในกระเป๋าตั้งแต่ตะคืน
โอ้ย ตาย ตาย
ว่าอย่าง เอา เดี๋ยวใส่นี่หลังลุง ไก่นี่ เออ ใส่หลังปุ้นเนาะ ผมใส่ละ อย่างมาไก่ละ คนเฒ่านึกขี้ลืม
มันลำปันเลยเนี่ย หว่า ลุงก็ยอมแล้วเนี่ยนะ
ตบไปตบมานึกว่าซองยาสูบ
ใช่
กบน้อย ตามใส่กำลังให้ครับ ให้
อ๋อ จะได้ลกขุนเว้ย
<laughs> จะได้ลกขุนเนาะ น้ำขึ้นก็รีบตัก ช่วงนี้น้ำมานะครับ เอามา โอ้ หมุนเนอะ โอ้ กันหลุน
ให้แล้วนั่นเหรอ เวลามันลุ่น
เนาะ
2-3 ขีดเนาะ
สองสามตัวโล โลเนาะ ตื่นก็มามันใจ
มา
หัวเกี้ยวแข็งก็มา
นี่ไปหา
นั่น สีว่าเหยาะทั้งหลังมันละ โอ้ ได้เข้าห้างกะอี้ <laughs> เปลี่ยนตะกี้นะครับ ที่เบ็ด แกมาเปลี่ยนเบ็ดพุด อ๋อ หันละ หันกันละ โอ้ แต่ก็ แต่ก็ เออ อยู่นี่ มันจวบไหนกะ เขียดอยู่ อยู่ เขียดอยู่ อยู่ดีมีแฮง เอาไหนมา การเคลื่อนไหวมั้ง หว่านั่นนะ
ครับ ครับ
ของอี้ไม่ใช่แม่วันนี่ก่อนเนาะ เมื่อคืนอบอบนอน ลูกจากปูนมา โอ้ หลับไป 2-3 ชั่วโมง มันโหลดคลิปทำคลิปไป มันลุยไปต่อนะครับ ใจฮักนะครับ คลิปถ้ามันยาวไปก็ขออนุญาตตัดเป็นสองท่อนสามตอนนะครับ เนอะ
ใจมันฮัก
ใจมันฮัก
เนี่ย คลิป
<laughs> อย่างว่า
เนี่ย อีกอันนี้
ใจมันหุม
ใจมันหุม
เออ ขอติดตามนะครับ
ใจมันหุม แชนแนล
ใจมันหุม ใจมันหุมแชนแนล แต่ก็แน่ได้ อาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้ ถ้ามันบ่เข้าแก๊ปอยู่อะ นี่สังเกตให้มันตีแล้วเอ็นนะครับ ถ้ามันติดเนี่ยแสดงว่าตัวมันบ่ใหญ่ตัวใดนะ ตัวใหญ่นี่มันจะแบบพลาด
บึดไปเลยนี่
เนาะ ตัวใหญ่มันจะออกมาแรงหน่อย
รุ่นโลนี่นะ
ครับ
นี่นี่นะ นี่นะ
เหมาะลำเนาะ
เออ
น้ำเกลือมาครับ
ตอนลุงกินน้ำ
นี่ก็หน้านี่ โอ้ ยังลูกกินน้ำ
กุ้งลุง
สนใจสั่งได้กันเบ็ดครับ
ลุงกินน้ำ
โอ้โห มาเฮ้ ไอ้ข้างลายก็
ว้าย
โอ้โห เจ้า
นี่จะนั่นเต๋อ
นี่ก็หลังสุดท้าย ท้ายคือหลังแรกที่เขาใส่ไปนะครับ เดี๋ยวสรุปยอด ได้สักกี่ตัวนะครับ ที่ใส่แล้วกลับมานี่นะครับ เอาบ่ลูก ข้ามฝ่ายงอกไม่ไหว้ข้ามนี่นี่กะ
ไหว้ครับ
เกือบล้นตะฟังเลยนะครับ
เนี่ย มันน่าจะแปลงห้างอยู่นี่นะเนาะ
เนาะ เหมาะแล้วนี่เนาะ หน้าน้ำวาบเลย เซียนคมลงมาจมเบ็ดแน่นะครับนี่
แน่ มันก็กำลังมาแน่
น้ำขึ้นถนนแล้วครับ เดี๋ยวนี้นะ ล้นมาละ มาเร็วขนาด เป็นหยัง แถวนี้มันดินแข็งอยู่
แต่ห้างนี่มันจะมีตี้อยู่นั่น ตายเอาห้างเขาเหรอ
ลูกสีว่า อยู่ได้ หัวห้างนี่มีตี้อยู่อะ น้ำมันล้น
จำได้
ยัง ได้นับรอบใส่
จำได้
นี่รอบใส่บ่ได้นะ มันจะรอบใจ หนึ่ง ครับ จำได้ โอ้ย ถอด โอ้ย สอง หลุดกันละง่าย
ง่ายแล้วล่ะนะ
เออ สาม อย่ามาหน่อย ครับ สี่ เย็น บึดก่อน ห้า หก เจ็ด ไอ้ยังไม่ได้กึ่งกิโลเลยนะ แปด เออ เก้า
ตายแล้ว
10 11
โอ้ นี่มันเป็นโลเนี่ย
11 ตัว เออ เอาละครับ กำลังม่วนแล้วครับ
ทำไมไม่เป็นโลอะ
เออ เดี๋ยวรอบสองคอยติดตามนะครับ รอบใจนี่ม่วนละนะครับ นี่รอบใส่บ่ได้นะครับ เกมก็อยู่ปู๊น แยกย้ายกันไปมากันหลายคนครับ ดำๆ หมดนะครับ ใส่เบ็ด คลิปมันยาวไปนะครับ ขออนุญาตนะครับ ลงไปหลายๆ คลิปนะครับ เพราะไปลงแบบชั่วโมง 2 ชั่วโมงลงครั้งนะครับ ติดต่อกันไปเลยนะครับ เห็นไหมพ้อง ไอ้ยา เห็นก่อ เห็นก่อ ป้าโมงป๋านี่ โดนไอ้เขียดก็อย่าง
เดิน
เดินกิโล โอ้ ลูกสี ใส่งามๆ ทั้งนั้นเลย เอาเนี่ยกระจายกระชังมาใส่ เออ น้ำก็จะล้นถนนแล้วเนี่ย ฮะ เออ ทองใส่เป้ ทองใส่เป้ เล่ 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 เอาเป้ เอาเป้มา เอาเป้มา โอ้ย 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 เออ แน่นอนก่ะ
สีพอนะ
เป้ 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 เอาไก๋ๆ มือตรงโอนที่หน้ามันเนาะ
เขียดบ่มีแล้ว
โอ้ ลุงศรี ไอ้ยา ใส่ไงเอ้ย เออ เข้าท่า เข้าท่า โอ้ หมูพูด
น้ำตายแล้ว
ฮะ
กี่ตัวนะครับไอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 12 ตัว ตาย
โหล ใส่ไง ใส่ไง ก้า
เอาก้า
เออ
เออ
เฮ้ย ก้า
ก่อน ให้ก่อน
เด็ดจะได้
มีแล้วเขียดอะ
ฮะ
เขียดบ่มี
เอาใจ เอาขัง
อันนี้เอา
รุ่นนี้ไง
เอาไปก่อนเนาะ
มีแต่
เออ เอาก่อน โอ้ นี่ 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 มีแต่นั้นก็ ให้ได้ ให้ได้ ปุ้นกะ
ให้ โอ้ ขอเบ็ดเนี่ย เนี่ยได้ดีนี่
ลืมไปแล้วนี่
จังมันบ่
โอ้
นะ กำเอาออกได้อยู่ไป กิน กิน กินเบ็ด มันต้องรุ่นเท่ก่อนเนี่ย 4 ตัวโล 3 ตัวโลนี่งาม
เออ กีมสมกีมนี่มาเห็นไหม ตายละ
ครับ เด่นใจ๋ขออย่างมันน้อยแต่ไหนวะเนี่ย
เบอร์ขอเบอร์ 15 ของสี่นะครับ
อ๋อ มันหักกะ มันจะกะ
มันหักครับ แม่น มันกรอบขนาด เออ ไอ้ต๋านี่จะได้
อ๋อ มันแข็ง ไปยังเอาต๋ายก็เอาต๋ายมันก็ใส่มันกะ
เฮ้ก่อน เฮ้ก่อน
สุดยอด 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 เออ แต่ละคน
เนี่ย ขังเนี่ย
เนี่ย ขังน้ำเนี่ย มันจะหล่น โอเคเนาะ มัดแน่นๆ เนอะ เขียดกับเขียมเนี่ยนะ
เขียมนะ
เดี๋ยวเรื่องของเกณฑ์ของแดนของคนนะครับ อันนี้มันจะได้ไปกอมา บิ๊กมาก่อ เออ เนี่ย ทำให้ เออ จับพอดี
มัน
<laughs> มาแน่นอน ขนาดฉีดโควิดมาแต่วานะ ฉีดนั่นวัคซีนมาแต่วา วันนี้ยังมาสู้อีกเนาะ ใจ๋ฮักแต๊
ม่วนละ ตอนนี้ม่วนละ ตอนนี้
นะ ติดใจ๋เลยนะ เอามันมองข้ามป่าไป เขาไปไก๋ไปหน่อย วันนี้ทีมงานเขาจมกันขนาดนะครับ เขียดหมด ป๋ากิ๋นดีล้ำ
เออ มีแค่ดีดี สองตัวก็ได้
เป็ดเริ่มลงน้ำแล้วนะครับ เป็ด เป็ดใหม่ เป็ดอัน
เป็ดใหม่ เป็ดเก่า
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 เป็ดอันนี้เนี่ยก่ำลังเกิดปี๋นี้นี่นะ อันนั้นเก่าเลย เป็ดเด่น โอ้ ป๋ากิ๋นจัดดีเนาะ ถ้าเขียดบ่ปอนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอค่ำนะครับ เราจะเซาะส่องเขียดนะครับ ไปนะครับ หลังจากคลิปนี้ไปนะครับ รอติดตามคลิปที่สองนะครับ ใส่เบ็ดรอบสองนะครับ